จะรับไม่ได้ได้ไงอ่ะเราจะตาย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาเป็นมุกไงเป็นมุกเป็นมุก หนึ่ง 2 3เอาใหม่เอาใหม่
เลวอ่ะ ดูเนียนปะ ดูเนียนปะ
ไม่เนียน
พี่เต๋า
มันกระลอกกระแกรกอะ
ฉันน่ะดิ
เอาใหม่
จะหมุนยังไงวะ ไม่ได้อ่ะแต่ส้นสูงอ่ะ
โอ้ยไม่ได้ ถ้ามันหมุนเนี่ย
ไงวะ พี่สองเท้ามาดิ พี่สองเท้ามาดิ หมุนไงวะ หมุนยากปะ
ตัวโน้ตตัวท้ายพี่งมหา เสียงเสียว
ทำนาปลูกข้า
น้องสูงกว่าพี่เต๋าอีกเนี่ย
ว รักน้องสาวแก้มเรือ น้องเป็นสาวนาเกลือ
เอาแขนไว้นี่ก็ได้ ก้าวยาวๆหนึ่ง
เข้ายาวใช่ใช่
2 3
ทำไมจะทำไม่ได้อ่ะ
สวยไหม
เข้ายาว
สวยปะ
สวยปะแพรสวยอ่ะลองดูพี่ต้องก้าวยาวๆเว้ยไม่ต้องไปแบบกลุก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 
ชอบก้าวสั้นๆแต่มัน
บ้านไม่ใช่
ไม่ทิ้ง
พี่แต่นับ
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนา
รักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ มาท่อนนี้พอดี
จะเอาฝั่งนี้ใช่ไหมสรุปจะได้ซ้อมถูก
พี่จอยก้าวยาว เติร์ด
เป๊ะปะ
เซ
มันเซ
ต้องมืออีกข้างหนึ่ง
ก้าวยาวๆได้ปะก้าวแรก
ก้าวยาวนี่ยาวกว่านี้
ก้าวยาวแล้วนะ
ก้าวดิ หนึ่ง 2 3
เฮ้ยสะดุด ถูกตา